ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งนำแน่ อย่าลืมกดแชร์และ subscribe
ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ พรรธน์พล Channel คลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนมาที่ตลาดเช้า วันอาทิตย์นะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับ เป็นตลาดเช้า นะครับอ่าเดี๋ยว เช่นเดิมนะครับ นี่ก็ทุกตลาดนัดนะครับ จะมี การคัดกรองนะครับ มีการคัดกรอง ก่อนเข้าตลาดนะครับ ถ้าไม่มี
เก็บตังค์ช่วยหนูหน่อย
ครับ ถ้าไม่มีหน้ากากอนามัยนี้ นะครับชมบรรยากาศนะครับนี่ ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งโน้นฝั่งวัดนะครับ ฝั่งโน้นฝั่งวัด ก็อ่ะถ้าใส่ เออ ครับ ครับ ครับผม อ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมตลาดกันนะครับ อ๋อนี่มีปลานะครับปลา ปลา ปลาสวายปลาสวายแม่น้ำนะครับ ของ สุวัสดิ์นะครับ อืม เดี๋ยวโดนฝั่งนี้ก่อน นี่ละไก่ไก่ทอดสุโขทัยนะครับ ไก่ทอดสุโขทัย
ของใหม่นะพี่
อันนี้ เจอกัน อ่ามันพฤหัสที่แล้ว ไม่ได้เข้ากล้อง
เข้ากล้องก่อนเออ
อ่าแต่เมื่อวานนี้ เข้ากล้องเมื่อวานนี้อัพอัพแล้วนะ ถ้าว่างก็ดูได้เลย
ได้ได้
อัพเสร็จเมื่อกี้นี่เอง
ได้ค่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูขอบคุณ
ครับ นี่ครับ เอ่อไก่ขนมโตเกียวครับลีลาเดี๋ยวผมพาไปชมลีลาของ พ่อค้าขนมโตเกียวนะครับ นี่ฮะ นี่ดูลีลาเขานะครับ ลีลาเขา บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ไม่มีพลาดนะครับ นี่ นี่นี่ครับโอ้โห ยุไม่ได้ยุมากไม่ได้ครับเดี๋ยวหลุดมือ <laughs> นะครับเออ ตอนนี้ทำใหญ่ฮะ มีอ้อยอ้อยก็มีนะครับนี่ อ้อยแดง เนาะใช่อ้อยแดงไหมแล้วอ้อยขาว
ไอ้ดำ
อ้อยดำ
ไปโรงงาน
มันดำดำแดงแดงกันเนาะ นี่แกงปักใต้ครับ บินตรงมาจากภูเก็ตเลยนะครับ แกงปักใต้พี่จัน มาจากปักใต้เลย บินมาจากภูเก็ต รสชาติอร่อยนะครับ แหมสวัสดีจ้าฟอร์จูน น้องฟอร์จูน ช่วงนี้ยุคโควิดนะครับช่วงยุคโควิดช่วง เราชนะโครงการเราชนะ
ทานกาแฟไหมคะพี่ชิมก่อนได้นะคะพี่กาแฟร้อน
ครับบรรยากาศ ตลาดเช้าวันอาทิตย์ ช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าก็หลายหลายร้านครับติดธุระ ติดธุระกันนะครับ นี่ไปดูคนจะพาไปดูของป่าร้านของ ลุงส่งนะครับ ร้านของลุงบุญส่ง แม่ค้าบอกทักทาย ไม่ให้ส่องของป่า <laughs> ไม่เป็นไร นี่ร้านเจตา เนื้อสดสด เนื้อสดสด
สวยไหมจ๊ะสองร้อยยี่สิบบวกร้อยสามสิบห้าสามร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะคุณพี่ สามห้าห้านะคะทอนร้อยสี่
เอาสิพี่ไปไหนเนี่ย
นอน
อ๋อนอน
ขยันจัง ร้อย
ปลานิลสดสดครับ ตลาดฝั่งนี้มีจะมีอยู่สอง สองร้านนะครับ นี่ผักผักปลูกเองเหมือนกันนะครับ จากบ้านสามร้อยเมตร นี่ครับลุงจอยเจออีกแล้วลุงจอย เมื่อวานก็เจอลุงจอยวันนี้ก็เจอครับลุงจอย ไปทุกนัดนะครับ วันจันทร์ถึง อาทิตย์นะครับ ไม่มีวันหยุด อันนี้ เห็ดนะครับเห็ดปลาอ่าง มีก๋วยเตี๋ยวก็ยังมีครับวันนี้ก๋วยเตี๋ยวมาใหม่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวมาใหม่
ไอ้พี่เด้อถ่ายแสลงเด้
ครับสแล นี่นี่ครับนี่มาดูนี่ เขาเรียกข้าว ข้าวข้าวควบ
เขาควบบ้านเขาเขาควบ
ข้าว ข้าวควบนะลุงเนาะนี่ข้าวควบ
เข้าโคบ
อ่า
ไทยก็
เอนะ
ว้าว
ข้าวเกรียบว่าวคนไทยเรียกข้าวเกรียบว่าว เหนือเรียกข้าวควบ
ควบ
อ่านี่นี่ดูวิธีเขานะครับตอนแรกมันจะเล็กๆแบบนี้นะครับ เนี่ย
อย่าไปถือแล้วก็วิ่งนะ
อืม
ต้องใส่หู
ตอนแรกเล็กๆแบบนี้แล้วก็ นะครับ
ของพื้นบ้าน
มันเก่าเข้าโรงเรียนเนาะสมัยก่อสร้างเขื่อนสิริกิติ์
กรรมวิธี อ๋อนะมันมันมัน
แปดห้าสิบเนาะสมัยนั้นเนาะลุง
พองเลย อร่อยนะครับวันนั้น
ก่อนยังมาสร้างเขื่อนนะ
ซื้อไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วซื้อไปกินอร่อยเลย
อร่อยอร่อย ของก็ทำเอง หากินยาก
ไออันนี้เวลาเกี่ยเข้าไปมันละลายมันเนาะไข่มันไหนเลยเนาะ มันไหนเข้าในปาก หวานกรอบอืมแต่มันละลายเร็วอ่ะ
ไปดูเขาตำมันอยากตายไอ้มันติดสากไอ้หอนปัญญาทำมันอือ
อ่า หนอนอ่ะแม่นละมันเหนียวอ่ะ
คนนี้บอกเก่งง่ายทำมันจะได้
นี่นี่ โอ้โหเนี่ยมาดูข้างบริเวณข้างหน้าเนี่ยนะครับ ผู้กองผู้กองมีผู้กองมีหน้ากากอนามัยไหม เอาก่อเอาก่อ เอาก่อ เดี๋ยวเอาให้เอาก่อ อ๋อมีไหมก่อ เฮ้ยแพ้เด้เอามาใส่เอ๊ก็ได้เนี่ยเอามาใส่เอ๊ก็ได้นะ เนี่ยถ้าถ้าใส่ถ้าใส่หน้ากากเราจะเป่ามาได้นะ ฮะ เออใส่แมสนะลุงน้องบอกใส่แมสละอ๋อนี่แน่นอน พักละ เป่าเอ๊ก็ได้ แล้วก็เป่าเอ๊ะเออแล้วก็เอาเอานกหวีดไว้ในปาก เอานกหวีดไว้ในปากกระเป๋าก็ได้ ลองดูลองลองดูสิ ลองดูสิทำได้ก่อน เออลองดูสิทำได้ก่อนเสียงมันออกก่อน ลองลองลองเป่าดูนะโอเคโอเค เออ แน่นอนแน่นอนอีกก่อนเนาะอีกก่อน เอาไม้ก่อน เอาผ้าไม้ก่อน ผ้ามันหลวมไปก่อนผ้ามันเก่าไปก่อน นกหวีดใส่นกหวีดเอานกหวีดใส่ปากก่อน เอานกหวีดใส่ปากก่อนแล้วก็เอาผ้าปิดทีหลัง มาเฮ้กันเฮ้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  เอาเอานกหวีดใส่ปากก่อน เอาลองเอาเอานกหวีดใส่ปาก อ่าอ่าใส่ปากก่อนเออมันจะเป็นปอเตีย มันมันเกิดอันนี้เลย เอานี่อันนี้ออกอะ เอาเราเอาใส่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  ใส่ เออ เอาเอาใส่ไปเนี่ยเนี่ยมันติดแมงอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันติดแมงอันนี้นะเนี่ย แกะแกะอันนี้ออกไปดีกว่า
เออก็
เออมันเหรอเอาแกะออกเลยแกะออกเอา
เอา
เอาบ่มีบ่มีมือมีมือเดียวอ่ะเอาเจอคนละมืออ่ะนะ
วางซะป่ะ
เอาวางหมดได้อ่ะถ่ายวิดีโออยู่วางหมดได้อ่ะ เอา ผู้กองทำเองเลยเป็นถึงผู้กองแล้วต้องทำเองกัน จ้างก็เลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวช่วยมาเนี่ยมาเดี๋ยวเอาอสมช่วย เออไว้ผู้กอง เป็นตำรวจเขาต้องใส่หน้ากากเอาแล้วอสมทำเอาเอานี่ออกให้ผู้กองเลย เอาเอาอันนี้ออกจากปากผู้กองเลย เอาแกะแกะแกะออกจากเนี่ยจะให้นกหวีดออกไปตรงไหน เออ เออ เดี๋ยวให้รางวัลเดี๋ยวให้รางวัลนี่อันใหม่เนาะ เออโอเคเดี๋ยว ใส่ปากใส่ปากใส่ปากผู้กอง ใส่ปากไว้เออแล้วก็เอาเอาผ้าปิดจมูก เออนะเออเอออีกก่อนเนาะเอาดีๆ เออมันต้องอีกอะไร นั่นแหละลองเป่าลองเป่าดูจีก่อน นะโอเคไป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  ตำแหน่งประจำตำแหน่งเลย อันนี้จำไหมอันนี้ห้อยจำไหมเอออันนี้ เอออันนี้แกะออกเลยป่ะ อ่าใส่เป่าไว้ใส่เป่าไว้ โอเคไปอ่าไปประจำที่พวกของ อีก่อน จะ ออกเวรแล้วมั้งครับจ่าผู้กองครับ ผู้กองสงสัยผู้กอง ผู้กองออกเวรแล้วนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับเตือนชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ